เรื่องโปรแกรม GROMACS บวก NAM และการอัปเดต คุณสมบัติของโปรแกรมนี้นะครับ เราจะพบว่าใน อดีตนะครับ โปรแกรม ความสามารถของโปรแกรม GROMACS นี่ก็คือ มันยัง คำนวณหา ค่า reaction rate ยังไม่ถูกต้องนะครับ ก็คือ ค่าตัวนี้ ซึ่งมันจะมาพร้อมกับนะครับ ค่านี้สามารถที่จะ ถูก คำนวณให้ง่ายลงโดย จากองค์ประกอบของมันนะครับ ก็คือค่า PET ที่ย่อมาจาก Potential Energy Surface นะครับ แล้วก็ ค่า reaction rate เนี่ยมันก็จะมา เกี่ยวข้องกับหลายเรื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เรื่อง electron transfer ในเรื่องของ conductivity นะครับ ซึ่ง ให้เจาะจงมากยิ่งขึ้นก็คือ electronic conductivity นะครับ หรือว่าการนำไฟฟ้า ที่ซึ่งก็จะนำไปสู่ เรื่อง thermal conductivity ด้วย แต่ว่า ในการพูดถึง คำว่า reaction rate ใน สมการเคมีที่แตกต่างกันไปเนี่ย ก็เลยทำให้เกิดหลายชื่อนี้ขึ้นมา อย่างเช่น ถ้าเราพูดถึง ปฏิกิริยา แบบ 2H2 บวก O2 เท่ากับ 2H2O อย่างนี้นะครับ มันก็จะ เราก็จะมักจะเรียกชื่อมันว่า electron transfer แต่ถ้าเป็นในกรณีของ สมการเคมีของกฎของโอห์มนะครับ กฎของโอห์มก็คือ V เท่ากับ IR เงี้ย V ก็คือความต่างศักย์กระแสไฟฟ้าแล้วก็ความต้านทานไฟฟ้า อันนี้เขาจะไม่เรียกว่า electron transfer นะเขาจะเรียกว่า electronic หรือว่า electron conductivity นี่แหละ ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเขาใช้คำว่าอิเล็กตรอนหรือว่าอิเล็กทรอนิกส์นะครับ อย่างไรก็ตามก็ ถ้าเรานำเอา2อันนี้มาจัดกลุ่มนะครับ เราจะตั้งชื่อกลุ่มมันเป็น reaction rate นะครับซึ่ง reaction rate จะมีความใกล้ชิดกับ PET มากกว่าครับ โดยถ้าเรา ไปอ่านหนังสือนะครับเกี่ยวข้องกับ การคำนวณทางเคมี ซึ่งผมชอบหนังสือของ ยังนะครับ ยังจะพูดถึง ยัง นี่ครับหนังสือของยังน่าจะเป็นเล่มนี้นะครับ แต่คนเขียนเนี่ยคือคนนี้แน่นอน เดี๋ยวจะเปิดให้ดู หน้าตาของมันครับว่าทำไมผมถึง พูดถึงมันก็จะ อยู่ใน เดี๋ยวเราดูสารบัญก่อน ครับ potential energy surface นะครับหรือว่า reaction rate แต่ เดี๋ยวไปดูให้มันเจาะจงมากยิ่งขึ้นนะครับว่า เผื่อเขา ลอง search เอาเป็นว่าผมเคยอ่านครับ เคยอ่านเจอ ในหนังสือที่เขียนโดยคนคนนี้แหละ แต่ว่า ไม่มั่นใจว่าเป็นเล่มไหนนะครับ แต่น่าจะเป็นเล่มนี้ คือเขาก็จะพูดถึงเรื่องการ คำนวณหา น่าจะเป็นคำนวณหาไอ้ potential energy surface นี่แหละ เดี๋ยวลองมาดูว่ามันอยู่หน้าไหน หน้า173นะครับ ถ้าเรามาดูหน้า173เขาก็จะพูดว่า คือในการคำนวณหาค่า เป็ดนี่นะครับมันยัง คือโปรแกรม ไอ้ พวก Amanit พวก WAT Quantum Espresso ครับ พวกนี้มันยัง คำนวณค่าได้ไม่ถูกต้องพอๆกันกับพวกโปรแกรม GROMACS NAM แล้วก็ CP2K ซึ่ง โปรแกรมเหล่านี้เนี่ย อย่าง ดีที่สุดก็ อาศัย สมการชโรดิงเจอร์ ที่เรียกว่าไอ้ Born Oppenheimer Molecular Dynamics ครับหรือว่า Car-Parrinello Molecular Dynamics ที่ เขียนย่อๆเป็น CPMD นะครับ คือโปรแกรม ใน กลุ่มนี้ ครับ ในปัจจุบันนี้ก็ยัง คำนวณหา ค่า potential energy surface ได้ไม่ถูกต้องนะพูดง่ายๆคือมันทำนายปฏิกิริยา ได้ไม่ถูกต้องนะครับถ้าสมมุติว่ากราฟนี้เป็น ผลการสังเกตการณ์นะครับ ไอ้โมเดลของ CPMD หรือว่าที่มีชื่อว่า CAR ที่มีชื่อเต็มว่า Car-Parrinello ไอ้ Molecular Dynamics นะครับ มันก็จะคำนวณ ให้กราฟอันนี้มาได้ไม่ตรงกันกับ ผลการสังเกตการณ์นะครับ ซึ่ง ในปัจจุบันนี้จึงก็ยังไม่ พบว่ามีใครที่ นำเสนอซอฟต์แวร์ที่มัน มีประสิทธิภาพดีกว่านี้นะครับ ซึ่ง ถ้าให้จิน คาดเดาก็น่าจะเป็นเพราะว่า นักฟิสิกส์ยังไม่ค้นพบหนทางที่จะทำการปรับปรุงพัฒนา คุณภาพของโปรแกรมเหล่านี้ให้มันดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ดังนั้นในวันนี้ผมก็เลย อยากจะนำเสนอ ไอเดีย ที่มันจะช่วยทำให้ คุณภาพของโปรแกรม นะครับของ Born Oppenheimer Approximation เนี่ย สามารถที่จะ คำนวณ ค่าเปทได้ตรงกันกับผลการทดลองครับ ไอเดียอันนั้น ตามจริงแล้วมันก็ง่ายมากครับ ก็คือ มัน สามารถที่จะกล่าวได้เป็นคำพูดที่ กระทัดรัดแล้วก็เข้าใจง่ายนะครับ ก็คือ ถ้าเราคิดว่าเรายัง อธิบายได้ไม่ถูกต้องเนี่ย เราก็แค่ทำการ แบ่งย่อยอนุภาคให้มันเล็กลงไปอีกนะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะอธิบายปรากฏการณ์นั้นได้นะครับ อันนี้ก็คือ ไอเดียของ อันนี้ก็ เป็นไอเดียเดียวกันกับ ไอเดียของไอเกลแมนนะครับ ที่ อธิบาย คุณสมบัติของ ความเป็นกลางทางไฟฟ้าของนิวตรอนกับ ความไม่เป็นกลางของโปรตอนนะครับ ว่ามัน เกิดขึ้นมาได้ยังไงนะครับ นิวแมนก็แค่ทำการ แบ่งย่อยนิวตรอนกับโปรตอนให้กลายเป็นควาร์กนะครับ ก็คือ ทั้งนิวตรอนทั้งโปรตอนเนี่ยเกิดจาก อนุภาคที่เล็กกว่าก็คือควาร์กมันก็เลยทำให้ อนุภาคที่ใหญ่กว่าควาร์กสองอันนี้เนี่ยมันมีประจุไฟฟ้าที่ต่างกันครับอันนี้ ไอเดีย ของเกลแมนอันนี้นะครับก็ได้ถูกนำมาใช้ ในการพัฒนาโปรแกรม GROMACS แล้วก็ NAM แล้วก็ WASP Quantum Espresso นะครับ ก็คือ ถ้าจะกล่าวให้มันชัดเจนนะครับก็คือง่ายๆเลย จินก็แค่มองเปรียบเทียบว่า ไอ้ นิวเคลียสของอะตอม ที่อยู่ใน Born Oppenheimer Molecular Dynamics เนี่ยครับ อย่างเช่นถ้าเป็น สมการเคมีนี้นะครับก็คือนิวเคลียสของ อะตอมไฮโดรเจนกับนิวเคลียสของอะตอมออกซิเจน คือ ถ้า นับเฉพาะนิวเคลียสเนี่ยทางด้านซ้ายมือของสมการเคมีอันนี้นะครับ เราก็จะพบว่ามันมีนิวเคลียสอยู่ กี่ตัว มีนิวเคลียสอยู่ ของไฮโดรเจน อะตอม4ตัวกับของอะตอมออกซิเจน2ตัว2กับ4ทีนี้2กับ4เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเอาไปรวมทางด้านกับเราไม่จำเป็นต้องเอาไปรวมกับทางด้านขวาของสมการเพราะว่า ทางด้านขวาของสมการเนี่ยเป็นเพียงแค่จัดเรียงตำแหน่งของอะตอมใหม่เฉยๆมันก็เลยได้มาซึ่ง โมเลกุลทางด้านขวาของสมการเคมีนี้ แต่จำนวนอะตอมของทางด้านซ้ายและทางด้านขวาเนี่ยก็ยังคงเท่ากันนะ ยังคงเท่ากันแต่ว่า มันเขียนเป็นรูปโมเลกุลที่แตกต่างกันเพราะว่าอะตอมเหล่านี้จะจัดเรียงตัวเอง แตกต่างกันระหว่างทางด้านซ้ายมือของสมการกับทางด้านขวามือของสมการเคมีนี้ครับ ทีนี้ โดยปกติแล้วโปรแกรม CPMD เขาก็จะ คิดซะว่ามันมี นิวเคลียสอยู่แค่ กี่ตัวนะเมื่อกี้2คูณ2เป็น4บวก2เป็น6มี6ตัวใช่ไหมครับ ถ้าการคิดว่ามันมีนิวเคลียสอยู่แค่6ตัวเนี่ย มันก็ทำนายค่า potential energy surface ได้ไม่ถูกต้องตามผลการทดลองนะครับ ดังนั้นวิธีการ แก้ไขหรือ แก้ไขพัฒนาก็คือการ ใช้ไอเดียของเกลแมนนั่นก็คือ เราจะมองว่า จินจะมองว่า มันควรที่จะแบ่ง แยกนิวเคลียส ออก หรือว่าแบ่งแยกนิวเคลียสลงให้เล็กกว่านี้นะครับ โดยสำหรับในกรณีของอะตอมไฮโดรเจนเนี่ย เนื่องจากนิวเคลียสของมันประกอบด้วยโปรตอน ซึ่งเป็นอนุภาคที่ เล็ก มากพอสมควรอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าอะตอมออกซิเจนเนี่ยมัน มีนิวเคลียสที่ใหญ่กว่าอะตอม ไฮโดรเจนครับ ดังนั้น จึงก็เลยมองว่าควรจะแบ่งแยก นิวเคลียสของอะตอมออกซิเจนลงให้มันมีขนาดเท่ากันกับอะตอม ไฮโดรเจนครับ เมื่อเราทำการแบ่งแยกให้นิวเคลียสมีขนาดเล็กลงนะครับ เราก็จะพบว่า นิวเคลียสของอะตอม ออกซิเจนเนี่ยประกอบด้วยโปรตอน แล้วก็บีตาครับ ซึ่งเมื่อเราทำการนำเอาตำแหน่งของอะตอมแล้วก็บีตามาทำการคำนวณหาค่า สนามไฟฟ้าของนิวเคลียสของอะตอมออกซิเจนแล้วเราก็จะได้ค่าที่สมจริงนะครับ สมจริงมากยิ่งขึ้น ซึ่ง ค่าที่สมจริงอันนี้เนี่ย ไม่เคย สามารถที่จะ ได้รับโดยอาศัย วิธีการ แบบการ ยังไม่แบ่งแยกนิวเคลียสนะครับ นั่นก็เลยทำให้ สองวิธีการนี้แตกต่างกัน และให้ผลลัพธ์ที่แตกต่างกันนะครับ โดยแม้ว่ามันจะง่ายๆนะครับ อันนี้ยังไม่ใช่การแบ่งแยก โปรตอนให้ลงกลายเป็นควาร์กของเกลแมนนะครับ อันนี้แค่ ทำการแบ่งแยกนิวเคลียสให้กลายเป็นโปรตอนกับบีตาเฉยแต่เราจะไม่แบ่งโปรตอนให้กลายเป็นควาร์กครับ เพราะว่ามัน จิมมองว่ามันยังไม่จำเป็นถึงขั้นนั้น เพราะว่า ยิ่งเราแบ่ง แยกอนุภาคให้ เล็กลงเท่าไหร่นะครับ มันก็จะมีจำนวนอนุภาคมากยิ่งขึ้น นั่นก็จะทำให้ มีขั้นตอนการคำนวณเยอะมากขึ้นนะครับ ซึ่งมันก็จะเปลือง เวลาในการคำนวณ ดังนั้น ถ้าหากมันไม่จำเป็นเราก็ไม่จำเป็นต้องแบ่ง แยกอนุภาคลงโดยไม่จำเป็นนะครับ หรือบางทีอาจจะเป็นเพราะว่าควาร์กอาจจะไม่มีอยู่จริงในธรรมชาติครับ ในการที่จะพิสูจน์ว่าควาร์กมีอยู่จริงในธรรมชาติเนี่ย มันก็ง่ายๆนะครับ ก็คือการนำเอา ควาร์กของเกลแมนเนี่ยมาทำการรวมสนามไฟฟ้าของแต่ละควาร์กแล้วเราก็จะได้มาซึ่ง สนามไฟฟ้าของโปรตอนของอะตอมไฮโดรเจนตัวนี้ แล้วเรานำเอาไอ้ สนามไฟฟ้านั้นนะครับ มาทำนายเส้นสเปกตรัม ของ การแผ่รังสีแล้วเอามาเปรียบเทียบว่ามันจะตรงกันกับกฎบาลเมอร์หรือไม่นะครับ ถ้ามันไม่ตรงกันนั่นก็แสดงว่า ทฤษฎีของเกลแมนนั้น ไม่มีอยู่จริงในธรรมชาติอันนี้ก็เป็น วิธีการง่ายๆที่จะทำการตัดสินได้ว่า แบบจำลองควาร์กของเกลแมนนั้นมีอยู่จริงในธรรมชาติได้หรือไม่โดยที่ไม่จำเป็นต้องไปอาศัย การทดลองแบบ การกระเจิงด้วย อนุภาคความเร็วสูง ของ ศูนย์เร่งอนุภาคเซิร์นเลยก็ได้นะครับอันนี้เป็น วิธีการง่ายๆในการที่จะตรวจสอบว่า แบบจำลองนิวเคลียส ของเกลแมนนั้นมีความถูกต้อง หรือว่ามีอยู่จริงในธรรมชาติได้หรือไม่นะครับนี่ก็เป็นเรื่องที่ง่ายๆ เอาละสำหรับในวันนี้นะครับก็มี สิ่งที่อยากจะบันทึกเอาไว้เพียงแค่นี้นะครับ